บ้างปราง
อ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยคะ
อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้
ได้ได้ฟังสัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไง
วันนี้
เป็นไงบ้าง
บ้าง
อ๋อเออก็โอเคค่ะ
อ่าไม่
อ่านี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
ก็ไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วยแล้วก็ก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
อ่า
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมะปราง
มัน
อ๋อก็ก็
มาปางมองตรงลูก
สบายใจสบายใจขึ้นหนูว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่าว่าเราตอบเราตอบกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็
กดดันไหมวันนี้คนจับตามองแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะ
เออ
นิดนึงเหมือนกันกดดันค่ะ
แล้วเรามีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมแบบว่าแบบได้คุยกับอะไรเขา
วันนี้คือตั้ง
หลัง
อะไรกัน
อย่างวันนี้เหรอคะ
เวทีใด
เออวันนี้วันเนี้ย
วันวันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบ brief งานอะไรมากกว่าค่ะ
ถามถามจริงมันมี moment ที่แบบประมาแบบ
เกรงไหมเกรง
เกรงเกรงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่เกรงค่ะ แต่ว่าก็แบบไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ๆเหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ
มิติใหม่อะยังไงคะ
<laughs> เพิ่งเลิกกันแบบ แต่เราก็แบบมาออกงาน
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็สัก
คู่กันแล้วแบบ
เออ
พักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะทุกอย่าง
เออ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคางต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหมปาง
มีไหมมีไหม
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะมันดูมันดูเหมือนว่า
ไม่
งานงานต่อเนื่องต่อ
มันยังต้องมีต่อ
จริงๆ
เนื่อง
เนื่อง
สามารถมีอีกได้นะคะในอนาคต
เออ เออ
แต่
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
จาก
แต่ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไปเรื่อย
เออ อย่างเมื่อ
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ๊ะคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพ
จากจาก
กับเออ
คู่กันได้หรือเปล่าแต่เราก็สามารถ
เฮ้ย
เออ
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จากไม่จาก message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เออ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสาร message ที่การเขาเข้าใจผิด
อ
อืม
ระหว่างเขากับพี่อะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
๋อ ค่ะ
อ่าอ่า
ปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ไม่ได้คุยอะไรกันค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
อืม
ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
เออ เรากังวลไหมเออ
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบคนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะ เพียงเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่า มันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่า ก็คือ
ตัวเราไม่ได้นอย
เราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ
นอยไหมคะนอยไหม
นอยไหมคะ ถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็เราก็นอยค่ะก็ก็ยอมรับว่านอย
มีคอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
เอาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็ก็เหมือนเหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
เออแล้ว
แล้วก็เราไม่สามารถ control ความคิดของทุกคน
มี
นี่ก็
ได้ค่ะ
คอมเมนต์ที่เลยเถิด
negative อืม
เลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
เกินขอบเขตและลุ
เออ
ก็
กล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
พื้นที่ส่วนเออเกินเหตุ
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่าค่ะ
อ่า
มีมีมี cap cap ไว้บ้างไหมครับเผื่อไว้อนาคต
<laughs> แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
cap เตรียมการไว้มีบ้างไหมแบบเข้าตากรรมการ
เออยังยังยังไม่ได้ค่ะค่ะไม่อยากไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไปใช่
เป็นราวเนาะวุ่นวายไปอีก
ทุกวันนี้มันยังยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างอยู่
ของหนู
ระหว่างระหว่างตัวเองกับเขาหรือเปล่าเออ
อืมอืม หรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
เออ
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เออการใจเคลียร์อะไรเงี้ย
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปังไม่สามารถที่จะ
อืม
control ได้ค่ะก็
เออ
อืม
ก็จริงๆเราก็ไม่สามารถ control ได้อยู่ดีแต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริงเขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
เออ
เออ
เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีการคบซ้อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
อย่างเรื่องที่ที่พี่สาวโอบเขาออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากจะมาขอโทษเราที่ทำให้อาจจะเราโดนว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้คุยเขาได้ขอโทษอะไร
ค่ะ อ๋อค่ะ ยังค่ะยังค่ะ <laughs> ยัง ยังไม่มีใครมาขอโทษอะไรค่ะ
ก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวโอบส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็ก็สนิทกันนะคะหมายถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เขาอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่ามา
หนูใช่น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้แบบมา
อ่า
พิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
จริงจังติดใจอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่าเออมันเป็นความคิดของเขาส่วนตัวค่ะไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
อืม
ไม่ได้เคืองโกรธ
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องโฟกัสค่ะ
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
เออ เออ ยังไม่จบ
ต้องต้องมาเคลียร์ต้องมา
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยอะไรโทรมาถามได้ <laughs> จริงๆทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราโอเคไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไร
เออเออ
อ่า
หรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้นะตรงนั้นค่ะ
ดิวดิวกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะปาง
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย
วิธีการ
ปิดมือ
นอนไปเลย
ฮิวใจคือนอน
ถือเนาะ
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
นอนหลับนอนหลับ
ไม่ไม่ไม่ปิดมือถือก็แบบคิดซะว่าพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็
อ่า
อ่า
ตื่นมาเดี๋ยวเริ่มใหม่อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
เออ
โอเคค่ะมะปราง
ค่ะพรุ่งนี้ก็เช้า
แต่แล้วนอน
พรุ่งนี้ก็
ปังไปหลังลูก
หลับใช่นอนหลับใช่ไหมลูก
เช้า
เพลงเหรอ
หลับอยู่ค่ะ
อ่ะปัง
ปางขอ